สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro 75 ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซีของ Apo Astro 75 ขอเป็นตัวแทนจับไพ่กับคนปีฉลู ในเดือนเมษายน 2564 ว่าจะเป็นกันอย่างไรบ้างนะคะ การดูดวงตรงนี้เป็นดูส่วนโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ส่วนตัวเพราะฉะนั้นอันไหนที่ดีที่ใช่ก็เก็บไปเป็นกำลังใจ ถ้าไม่ดีไม่ใช่ปล่อยผ่านไปนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าในเดือนเมษายนของคนปีฉลูจะเป็นยังไงกันบ้าง คนปีฉลูในเดือนเมษายนนี้บอกว่าคุณจะมีเงินเข้ามาค่ะ ในตัวตนของคุณนี่กำลังคิดเรื่องเงินค่ะ เงิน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  และเงินก็เข้ามาค่ะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ คนปีฉลูคุณจะได้ใช้เงินอย่างสบายใจขึ้นแล้วค่ะ จากอดีตที่ผ่านมานี่คุณคิดหนักเหลือเกิน หาที่พึ่งไม่ได้เลยค่ะ ปัญหาหนักเหลือเกิน ปัญหาของคุณเยอะมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในเดือนที่ผ่านมา หรือว่าช่วงอดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณคิดหลายสิ่งหลายอย่างวางแผน ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำคุณก็ทำ คุณลองมาหมดแล้วค่ะ คุณรู้สึกว่าสู้สุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณปีฉลูสู้และคิดหนักเหลือเกิน คิดหาโอกาสใหม่ๆ ตั้งใจที่จะทำอะไรคุณตั้งใจเต็มที่มากเลยค่ะ คุณเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้ว คุณตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ แม้แต่จะมีคนนินทาว่าร้ายคุณยังไงคุณก็ไม่สน แต่คุณคิดว่าคุณจะทำดีเพื่อพิสูจน์และคุณจะตั้งใจทำงาน คุณคิดแต่เรื่องงานค่ะว่าคุณจะหางานอะไรที่ทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับของทุกคนได้ และในที่สุดคุณก็ทำสำเร็จค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนรอบคอบ เป็นคนที่มีความสุขุม มีความเป็นผู้ใหญ่ คุณคิดก่อนทำเสมอ และโอกาสดีๆจึงเข้ามาหาคุณค่ะ เดือนเมษายนนี้ค่ะ คนปีฉลู คุณเป็นคนที่มีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ ได้สร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณขึ้นมาได้ค่ะ คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆ คุณจะมีโอกาส คุณจะแก้ไขปัญหาอะไรที่มันค้างคาในอดีตของคุณที่คุณแบบหาที่พึ่งแทบไม่ได้เลยอะ ชีวิตคุณแบบกระเสือกกระสนมากที่ผ่านมาชีวิตของคุณแบบโอ้โห มันเจอมรสุมหนักมากค่ะ แต่ในที่สุดเดือนเมษายนนี้ค่ะ มันจะมีโอกาสใหม่ๆให้คุณ คุณจะได้เริ่มต้น และคุณจะมีเงินทองเข้ามาค่ะ คุณจะได้เงินทองถึงแม้จะมันเล็กน้อย มันจะรู้สึกว่ามันน้อยกว่าที่คุณคาดหวังไว้ แต่มันก็เป็นเงินก้อนที่ทำให้คุณได้สบายใจขึ้น จากที่คุณคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงดีกับปัญหาที่เกิดขึ้นณบัดนี้เดือนเมษายนนี้แล้วค่ะ คุณจะมีโอกาสจากที่คุณคิดแทบหัวจะระเบิด ในที่สุดคุณก็หาทางออกได้ค่ะ เงินมันก็จะเข้ามา เนื่องจากว่าคุณนั้นเป็นคนที่คิดก่อนทำ คุณจะไม่พูดอะไรมากมาย แต่คุณจะเป็นคนลงมือทำ ทำ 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 ทำอย่างเต็มที่ แม้แต่ปัญหาอุปสรรคเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่คุณก็เป็นคนมีสติ คุณไม่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานอะไร แต่คุณก็ยังยึดมั่นว่าคุณจะทำตัวให้แข็งแกร่งและฉลาดพอที่จะแก้ไขปัญหาได้ แล้วคุณแก้ได้ค่ะ คุณแก้ได้ และโอกาสดีๆก็เข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นเดือนเมษายนนี้นะคะคนฉลูปัญหาอุปสรรคของคุณ คุณจะขจัดมันไปได้ และคุณก็ได้เริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆผลตอบแทนจากความกล้าหาญของคุณจากสิ่งที่คุณกล้าที่จะเผชิญ คุณได้เริ่มต้นใหม่ คุณก็ได้รับสิ่งดีๆเข้ามามีเงินเข้ามาแล้วค่ะ คุณจะสบายอกสบายใจขึ้นปัญหาที่คุณคิดไม่ตกว่าจะหาเงินจากที่ไหนไปแก้ไขปัญหาที่หนี้สินหรืออะไรที่มันพะรุงพะรังอยู่ คุณจะมีเงินเข้ามาแล้วค่ะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายขึ้น คุณได้ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นทำนั้น คุณตั้งใจถึงแม้จะเล็กจะน้อยอะไรคุณทำไปหมด คุณทำด้วยความจริงใจ คนที่คอยนินทาว่าร้ายของคุณจะไม่กล้าเผชิญหน้าคุณแล้วค่ะ เพราะเขาอับอายในการที่ดูถูกดูหมิ่นคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดไว้อย่างรอบคอบ คุณก็สามารถทำมันได้ และคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ คุณจะมีเงินทองเข้ามา ความมั่นคงในชีวิตคุณกำลังเข้ามาแล้วค่ะ นั่นหมายถึงว่าคุณเริ่มต้นและสิ่งดีๆเข้ามาเงินทองเข้ามา ความมั่นคงของคุณเข้ามาในเดือนเมษาแล้วค่ะ คุณจะทำให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่คุณเหนื่อยยากทำมาเนี่ย คุณสู้มาเนี่ย ตัวคนเดียวเหนื่อยล้าเหลือเกิน ไม่มีใครที่จะมาช่วยคุณ มีแต่คนคอยที่จะคอยจ้องมองคุณว่าคุณจะทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นินทาว่าร้ายคุณ และในที่สุดเขาก็สยบอายตัวเองไปเองค่ะ อายคำพูดที่เขาดูถูกดูหมิ่นคุณเลยค่ะ คุณเป็นคนอดทนอดกลั้น ไม่ตอบโต้ใคร แต่ถ้าคุณฮึดสู้ขึ้นมาแล้วก็คุณจะไม่ยอมแพ้ใครเลยเหมือนกัน คุณจะวางแผนให้รอบคอบก่อนที่คุณจะทำอะไร คุณเป็นคนกล้าที่จะเผชิญสิ่งใหม่ๆ คุณวางแผนและคุณจะเลือกทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันสมควรจะทำ คุณจะไม่มาเป่าประกาศคนนู้นคนนี้ต้องทำ คุณจะไม่เป็นคนอย่างนั้น คุณจะทำไปอะไรเงียบๆของคุณ ที่คิดว่าคุณทำได้ คุณทำไปแบบว่าโอเค ฉันคิดแบบนี้ทำแบบนี้ คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณจะต้องมาโชว์ เอ้ย ฉันจะพูด คุณจะไม่ขี้โม้อะ พูดง่ายๆ คนปีฉลูเนี่ยจะไม่ขี้โม้ จะทำอะไรเงียบๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆคิด และคิดเยอะ แต่จริงๆคนปีฉลูเป็นคนคิดเยอะ คิดมาก ปัญหาเยอะ คิดจุกจิก ยุกยุกจิกทุกอย่าง แต่คุณเป็นคนที่มีความฉลาด แก้ไขปัญหาได้ คุณแข็งแกร่ง คุณเป็นคนที่เรียกว่ามีสติอยู่เสมอ คุณจะเหนื่อยล้าแค่ไหน คุณก็รู้สึกว่าตัวเองต้องสู้ และในที่สุดโอกาสดีๆเข้ามาค่ะ โอกาสดีเข้ามาทำให้คุณได้สำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจ และเงินโชคลาภเงินก็เข้ามาค่ะ ในที่สุดที่คุณเหนื่อยล้าเหลือเกิน คุณสู้เหลือเกิน พิสูจน์ให้คนเห็นว่าฉันทำสิ่งนี้มันจะเล็กน้อยสำหรับใครช่าง แต่คุณทำได้ และคุณทำสำเร็จด้วย คุณปีฉลู คุณเก่งมาก คุณเป็นคนเก่งมาก ในเรื่องปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณที่ผ่านมามันแย่แบบแทบเอาตัวไม่รอดจริง มันเหมือนโดดเดี่ยว มันเหมือนตัวคุณเดียวแบบตัวคนเดียวอะสู้ไปก็ไม่หันไปมองใครข้างหลังก็ไม่มีคุณสู้โดยแบบไม่รู้ว่ามันจะสู้ไปทางไหนแล้วแต่คุณก็ยังคิดวางแผนที่จะทำให้มันผ่านไปให้ได้และในที่สุดผ่านไปได้ค่ะคนปีฉลูคุณจะได้โอกาสค่ะจากความมุ่งมั่นที่คุณทำบางคนที่เขามองคุณอยู่อุ๊ยคุณนี่เป็นคนเก่งเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำเขายอมรับในฝีมือของคุณและในที่สุดคุณก็ได้โอกาสดีๆค่ะเพราะฉะนั้นเงินทองของคุณกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะโอกาสใหม่ๆของชีวิตของคุณคุณตั้งมั่นทำอะไรไว้เริ่มทำเลยนะคะเดือนเมษาเนี่ยคนปีฉลูอย่าท้อค่ะอดีตที่ผ่านมาเป็นอะไรช่างมันวันนี้เรามีโอกาสเริ่มขอให้เราเริ่มค่ะความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ในโอกาสนี้แล้วนะคะคนปีฉลูขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าคุณทำความดีและคิดดีไม่เคยคิดร้ายกับใครตั้งใจทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณหยาดเหงื่อแรงงานการคิดวิเคราะห์จะทำนู่นทำนี่ของคุณแล้วก็อดทนอดกลั้น สร้างสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้คุณคิด วิเคราะห์ทุกอย่างและในที่สุดก็สำเร็จค่ะเงินก็จะเข้ามาแล้วโอกาสดีๆก็จะเข้ามาแล้วชีวิตของคุณมันจะได้เริ่มต้นใหม่ในเดือนเมษาแล้วค่ะขอให้คนปีฉลูเชื่อมั่นค่ะชีวิตของคุณจะสบายขึ้น ถึงแม้เงินจะเข้ามาเล็กน้อยอาจจะไม่ทันหมุนกับที่คุณต้องใช้จ่ายเยอะแยะแต่มันก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะทำให้คุณผ่อนคลายขึ้นดีกว่าที่ผ่านมาค่ะที่ผ่านมาคุณแทบจะหาอะไรที่พึ่งตรงไหนไม่ได้เลยแต่ณโอกาสนี้อยู่ๆมันจะมีเงินฟุกๆเข้ามาอยู่ๆจะมีคนให้โอกาสคุณคุณจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่หรือจากคนที่เขารู้สึกเห็นว่าคุณนั้นสามารถทำสิ่งที่เขาไว้วางใจได้เขาก็จะเชื่อมั่นในตัวคุณค่ะแล้วเขาจะให้คุณทำ สิ่งดีสิ่งต่างๆที่เขาคิดว่าอันเนี้ยมันเหมาะสมกับคุณแล้วอันเนี้ยมันดีกับคุณแล้วเขาจะให้คุณทำและคุณก็ทำได้ทำได้สำเร็จด้วยคุณ มีความสามารถคุณสามารถแสดงออกมาเลยค่ะแต่คุณเป็นคนที่เงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอธิบายอะไรคุณจะทำนึกจะทำอะไรคุณวางแผนแล้วลงมือทำเลยและสร้างทำให้คนเห็นอย่างมั่นอกมั่นใจว่าเนี่ยคุณคิดแล้วแล้วคุณทำได้จริงๆคนที่เขาดูถูกดูแคลนคุณเขาจะสยบคุณไปเองค่ะคุณไม่ต้องไปสนใจคำนินทาว่าร้ายจากใครค่ะด้วยความที่คุณเป็นคนฉลาดแล้วก็รอบคอบคุณจะวิเคราะห์แล้วคิดเสมอค่ะว่าคุณจะต้องทำอะไรก่อนหลังเพราะฉะนั้นคุณเหนื่อยล้าคุณพักได้นะคะพักได้บ้างค่ะชีวิตที่ผ่านมามันเหนื่อยล้าเหลือเกินมันเหนื่อยล้าเหลือเกินคุณลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองค่ะปกป้องตัวเองและสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้และความสำเร็จนั้นก็เข้ามาหาคุณได้แน่นอนค่ะเงินเข้ามาความสำเร็จมาหาคุณค่ะคนปีฉลูขอให้คุณสู้และเชื่อมั่นในความดีตั้งใจนะคะแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆค่ะ คนปีฉลูเนี่ยคิดมากเครียดมากทุกข์มากกับอดีต ระวังนะคะ เรื่องการนอนหลับพักผ่อนไม่พอเนี่ยอยากให้รักษาสุขภาพนิดนึงให้กินอยู่อย่างเป็นเวลาบ้างนะคะ ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นโรคที่แบบ นอนไม่หลับอะโรคเครียดอะคุณระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณคิดมากวิตกมากหลายสิ่งหลายอย่างจากปัญหาที่ผ่านมาทำให้คุณเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับ คุณต้องพักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าคุณพักผ่อนมีแรง คุณจะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมุ่งมั่นได้อย่างแบบคล่องตัวมาก คุณจะมีความ แบบแข็งแกร่งขึ้นอะแล้วคุณจะทำอะไรได้อย่างที่กระฉับกระเฉงขึ้น คุณจะไม่เหนื่อยล้า เพราะฉะนั้นให้คุณรักษาสุขภาพบ้างนะคะ คนปีฉลู พยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอ พยายามตั้งสติว่าเราแก้ไขปัญหาสิ่งนี้ได้ในเรื่องหนึ่งเราก็ปล่อยมันไปในสิ่งที่ยังแก้ไม่ได้ ค่อยๆแก้ทีละเรื่องนะคะ ปัญหาของคุณแก้ได้ค่ะ คุณคิดอย่างเดียวเลยคิดว่าจะทำงานยังไงเพื่อจะหาเงินได้เยอะๆ มาแล้วค่ะ เงินมาแล้วค่ะ โอกาสมาแล้วค่ะ โอกาสมาแล้ว ความสำเร็จมาหาคุณแล้วค่ะ สู้นะคะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ คนปีฉลู ขอให้คนปีฉลูเชื่อมั่นค่ะว่าคุณ ทำอะไรไว้เนี่ย สิ่งดีๆเหล่านั้นน่ะที่คุณพิสูจน์ว่าตัวคุณน่ะได้ทำอย่างจริงใจ คุณได้ลงมือลงแรงไปเนี่ย มันกำลังทำให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วค่ะ คุณจะลุกขึ้นมาทำให้คนเห็นว่าเนี่ยค่ะ คุณทำได้เต็มที่แล้ว และคนที่เขาเคยดูถูกคุณ เขาก็จะหันมาให้ความเคารพและให้เกียรติคุณ และคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีเกียรติด้วยนะคะ คนปีฉลูขอให้คุณตั้งมั่นในความดีและคนก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่รอคุณอยู่ในไม่ช้านี้คุณจะมีเงินเข้ามามีความสำเร็จเข้ามาขอให้คนปีฉลูเชื่อมั่นในความดีและสู้ต่อไปนะคะ ความดีจะรักษาคุณและคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ความสุขจะเข้ามาหาคุณค่ะ ขอฝาก ช่อง Apo Astro 75 นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ช่อง Apo Astro 75 ด้วย เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาค่ะ ก็ทักทายกันมา อันนี้เป็นการดูส่วนรวม เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตรงไม่ใช่ใครก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ฝากกดไลค์ Subscribe ช่อง Apo Astro 75 แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน จะได้ทำคลิปดีๆต่อไป ขอให้คนปีฉลูโชคดีและประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ เดือนเมษาขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคนปีฉลู ขอให้พบแต่ความดีสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนานะคะ คนปีฉลู